โอ้เธอช่วยน่ารักน้อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่แปลกเลย
มันคุ้นหน้ากันนะฮะ
เดจาวู
อ๋อจริง
จริง เริ่มจำหน้าได้แล้ว เดี๋ยวไปเช็คชื่อทีเดียวที่คอนเสิร์ต
ถูกต้องครับผม
ใครไม่ไปนี่เดี๋ยวโดน
เฮ้ย น้องปาล์มมาแล้ว
ปาล์มจะจัดการกับคนที่ไม่ไปยังไงครับ
ไปบอกหมามีซิบอกว่าถ้าไม่ไปจะโดนอะไร
เดี๋ยวจะหอมแก้ม โอ้ย
ไม่น่าเชื่อเมื่อกี้คนข้างหลังทำงี้
ไม่เอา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 เอา
เดี๋ยวนี้ โอ้
นะครับ มา
เซตพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ น้องหัวหยองพร้อมไหมครับ
เห็นแล้วอยากได้ข้าวเหนียวเลยอะ
เฮ้ย เอาไปสิ ไป
เดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's go ได้เลย
ถ้างั้นไปกันเลยครับ
แล้วก็พี่พีเอ็กไซค่ะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเซลฟี่กับทุกคนตรงนี้หน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็ ศิลปินอย่างใกล้ชิดขนาดนี้และขอบคุณ IDX Entertainment ขอบคุณ ให้กำลังใจและมาเชียร์กับพวกเราในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่า ช่อง 3นี่เขามีโปรโมชั่นดีๆทั้งนั้นเลย วันนี้ ลากันไปก่อนนะคะ
บ๊ายบายกิตตินบ๊ายบายกิตตินบ๊ายบาย